สวัสดีค่ะ วันนี้นะก็จะมารีวิวพัสดุนะ มีพัสดุมาส่งถ้ามืดไปก็ต้องขอโทษเพราะว่าจะนอน นอนกลางวันแล้วอ่ะก็ต้องรีบไม่ต้องรีบก็ได้นะคะ เป็นพัสดุจากร้านอะไรเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ไปดูกันเลย ถ้ามีเสียงแทรกซ้อนหรือคลิปวิดีโอนี้ไม่ดีอะไรก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ถ้าได้ยินเสียงอะไรก็ต้องขอโทษนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูพัสดุกันเลย ไปเลย
อืมแต่ไม่
นี่นะเป็นพัสดุนะ เราไม่ได้แต่งเองนะคะ อันนี้คือสั่งมาจริงๆนะ
อะไรนะ
เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกัน
อะไร
มันติด
ก็ใช่ไงก็ใช่
ประมาณนี้นะ
ก็บอกว่าไม่ได้ก็คือ
เห็นไหม
อันนี้แหละที่จะซื้อได้อืม
โอ้ย มันไม่ติด
อืมแต่แต่ถ้าถามตามจริงถ้ามือสองล้านกว่าน่ะอย่างเราเราก็ไม่ได้ว่าให้เอาอยู่แล้วเออถ้าถามตามจริงอ่ะพอพูดถึงว่าราคามันก็สูงไปแล้วเพิ่มเงินอีกไม่ไม่ไม่เท่าไหร่มันก็ได้ป้ายแดงแล้วไงแต่ถ้าถามว่าอ่ะอย่างถ้าถามว่าคัน
เห็นไหมอ่ะ โอ้ยโอ้ย โอเคเห็นไหมคะ นี่ จากร้านนี้นะ
คันฟอร์จูเนอร์กับปาเจโร่ที่หนูเล่าให้พี่อิ๋วฟังเห็นไหมหกแสนนะรถสี่ปีอะเห็นไหมล่ะ
gina squishy นะคะ อันนี้เป็นที่อยู่พี่เขานะ
ก็ถึงบอกอ่ะพอเจอปุ๊บอุ้ยอย่างนั้นอย่างนี้เขาเรื่องมากมากเขาไม่เอาเขาบอกว่ามันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อืม
แล้วก็ส่งแบบอี เอ็ม เอ็นนะสั่งเมื่อวานก็ได้วันนี้เลย ถ้าได้ยินเสียงอะไรก็ต้องขอโทษนะคะ เราเสียงดังได้แค่นี้แหละเพราะว่าน้องจะหลับ
นั่นแหละ มันก็เลยเหมือนมันพลาดตั้งแต่ตอนนั้นมาแล้วไงนึกออกปะเออพอไปหาคือรถใหญ่มันหายากเออมันก็ไม่มีแล้วแล้วทีนี้พอเราหนูบอกเขาแล้วไงคือเข้าใจป่ะว่ารถใหญ่ไม่ต้องซื้อแล้วซื้อรถเล็กมาขี่เออแล้วเราก็จะได้ซื้อง่ายขึ้นอ่ะเหมือน
มามี่ เบาๆหน่อย โอเคค่ะ ค่าส่งก็ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นคลิปของเรา โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเปิดกันเลย เราแกะสกอตทงสกอตเทปออกไปมา
ถามว่าหนึ่งเขาก็จำคำที่เราพูดด้วยว่าประมาณว่าเออถ้ารถน่ะประมาณสักหกแสนหกแสนเจ็ดแสนเนี่ยเออถ้าดาวไปสักแสนกว่าๆแล้วมันก็ขึ้น
มาแกะกันเลย เชิบ โอ้ my god มาแล้วนะเอาถุงเปล่า
ต้นถูกลงแล้วไง มันอาจจะซื้อง่ายขึ้นไง เขาถึงไปลองดูขี่แล้วไงเรื่องของเรื่องเข้าใจปะเออ
ไม่ได้แต่งพัสดุเองนะคะ บอกไว้ก่อน อะไรเนี่ย
นั่นแหละ
ซาลาเปา
เนี่ย คือประเด็นมันตรงเนี้ย
แต่ว่า เราสั่งปังฝรั่งเศสไปด้วยนะ อืม น่าจะ เดี๋ยวค่อยเนี่ย ซาลาเปานะ
หืมอะไรนะมันมันถามว่ามันวุ่นวายไหมมันไม่ได้วุ่นวายหรอกมันอยู่ที่คนของเราคนของเราพูดไม่รู้เรื่อง
ก็ซาลาเปาอีกอันหนึ่งนะคะ ต่อไปเป็น
ถ้าถามตามจริงอ่ะชอบเยอะ
คัพเค้กนะ
แล้วหนูบอกแล้วไงว่าการตัดสินใจของพี่ออฟหนูไม่เคยเชื่อบอกเลยหนูหมดศรัทธาตั้งแต่เครื่องซักผ้าหนูแล้วหนูบอกไปเลยว่าหนูไม่หนูไม่
สโลมาก ต่อไปเป็นเคปนะหนักมากแต่ แข็งมาก จะแพงเลยเคปเนี่ย
หนูไม่ให้เขามาตัดสินใจอะไรให้หนูอีกต่อไปแล้วหนูบอกเลย
อันนี้
จริงนะเราเป็นคนใช้งานเขาไม่ได้มาใช้กับเรา
สีที่จริงมันสดกว่านี้นะแต่
เราไม่ต้องไปเชื่อเขาหนูบอกแล้วถามว่าใช่คุณอยากได้ของดีๆคุณอยากได้นู่นได้นี่แล้วถามว่าคุณมาใช้กับเราเหรอคุณก็ไม่ได้ใช้กับเรา
สีมันได้แค่นี้ เดี๋ยวนะ โอเคสีประมาณนี้นะ เนี่ยสีประมาณนี้เลย แบบเนี่ย
ไม่เอา
เนี่ยเนี่ยสีตรงเนี้ย
หลังคาก็เหมือนกันพอให้เขาตัดสินใจเป็นยังไงอะสี่ห้าห้าหมื่นถามว่ามุงกระเบื้องได้ไหมก็ได้อ่า
อืม ประมาณนี้นะโอ้ย เออไม่ใช่ละ
ทำไมไม่มุง
ขอไปหาเอฟเฟกต์ที่ดีกว่านี้ก่อนละกันนะ
หนูถึงบอกเนาะ
โอเคค่ะ สีประมาณนี้นะ
เสียดายเงินใช้หู
สีสดมาก สีประมาณนี้เลย ประมาณนี้นะ
ทำยังไงไอ
สโลนะ มี magnet ด้วยนะ magnet เป็นทัดไข่นะ ทัดไข่สีสดไปปะ
เขาก็ไม่ให้ไงเรื่องอะไรเขาจะมาให้เราล่ะเออ
ทาร์ตไข่ไม่ได้สีสวย ทาร์ตไข่
เขาก็ไม่ให้
สีประมาณนี้เลย สีตามตัว
ถึงบอกความคิดเขานะหนูถึงบอกว่า
ไอติม
เชื่อได้เป็นบางเรื่องหนูถึงบอกอย่าหนูไม่เชื่อหรอกในฐานะที่หนูเป็นเมียเขาหนูบอกเลยหนูไม่เชื่ออะไรก็แล้วแต่
ไอติมสีอย่างนี้เลยนะ หมดยัง ยังอันนี้ของแถม
บอกเลย
ไม่ของแถมน่ารักนะ
ชอบคิดโอ้โห
ของแถมมันไม่เดี๋ยวนะ
อะไรก็ไม่รู้ ถามว่าอย่างบ้านข้างเคียงเวลาฝนตกเธอไม่หนวกหูเหรอเวลาเขาใช้อันเนี้ยเออ
อ่ะนี่ ของแถมนะ
แหมใช่ปะล่ะ
หมดแล้วเนาะไม่ยังอันลูกไก่เจี๊ยบๆสีประมาณนี้
ใช่ไงบ้านเธอเธอจะเงียบอยู่หลังเดียวเหรอ
หมดแล้วนะมีเอ้ยยัง สลามไข่ดาวนะเดี๋ยววันว่างๆจะมาเล่นให้ดู
ถามว่าฝนตกอ่ะมันก็ต้องมีเสียงน้ำกระเทาะกับไอ้นี่หลังคาเป็นธรรมดานั่นแหละพี่อิ๋วจะให้รุ่นไหนอีกไง
ต่อไปเป็นอันนี้ เขาบอกว่าขอบคุณค่ะ
โอ้ ชอบความคิดไร้สาระไงหนูถึงบอกไง
ค่ะ ค้าง ส่งขนมปังฝรั่งเศสหนึ่งชิ้นวันจันทร์
อืม พอพูดไปก็ไอ้นั้นอันนี้โอ้ย
ส่งตาม ใบให้นะคะ
ฮะ
ขอโทษค่ะขอบคุณค่ะ Gina Squishy วิน่ารักมากเลยแท้เอย ก็วันนี้ก็บ๊ายบายนะคะเดี๋ยวจะอัพลงให้เดี๋ยวนี้เลยนะ
ไวนิล แผ่นไวนิล